สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นน้ำนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปร่วมเรียนรู้นะคะ วิธีการตรวจคัดกรองเอ่อมะเร็งเต้านมเบื้องต้นด้วยตนเองค่ะ ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขค่ะ โครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่านะคะ ต้านภัยมะเร็งเต้านม ซึ่งวันนี้ก็จัดอยู่ที่หมู่บ้านราชพฤกษ์หนึ่งค่ะ วันนี้ต้นน้ำจะพาทุกท่านไปดูการอบรมว่าเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดโครงการนะคะโดย
หมดเมนแล้วไม่ใช่มะเร็งปากมดลูก
นางทุเรียนปุ่นพิทักษ์ค่ะ
อ้าวคุณเลขาพูดดีคุณหมออยู่มะเร็งปากมดลูกไม่ได้แปลว่าหมดประจำเดือนแล้วจะไม่เป็นมะเร็งถูกไหมคะ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล Khlongsam ค่ะ
ก่อนที่เราจะคลำนะ เราต้องดูลักษณะของเต้านมก่อนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเวลาเราส่องกระจกถูกต้องไหมคะ เรายกมือขึ้นมาทั้งสองข้างก่อนค่ะอ่ะทำตามเลย ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างส่องกระจกนะคะ ดูลักษณะของเต้านม อันนี้เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเรามองผ่านกระจกได้นะคะ เราก็ดูเต้านมว่าอุ้ยสองข้างเท่ากันไหมอ่ะถ้าโอเค ลักษณะเท่ากันหรือใหญ่กว่ากันไม่เท่าไรหรือเราสังเกตเห็นว่าเดือนที่แล้วมีเท่านี้ เดือนต่อมาอุ้ยมันใหญ่กว่าปกติมากอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกต นอกจากดูลักษณะขนาดแล้วนะคะ ให้ดูผิว ผิวของเต้านมนะคะ ถ้าผิวของเต้านมเป็นลักษณะไม่ได้เรียบ เป็นเปลือกส้ม เนื่องจากเป็นเปลือกส้มเพราะอะไรคะ เนื่องจากก้อน ก้อนด้านในเนี่ยมันไปดึงรั้งผิว มันทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะ เป็นรอยย่นนะคะ มันก็จะลักษณะเหมือนคล้ายๆผิวส้มนะคะ อ่ะแล้วถ้ามันเป็นผิวส้ม เดี๋ยวเราก็จะคลำพบว่ามันอาจจะมีก้อนได้นะคะ อันนี้ก็ดู นอกจากนั้นให้ใช้ดูว่าเต้านมเรามีน้ำไหลไหม มีน้ำเหลืองไหลไหม มีน้ำหนองไหลไหม อันนี้ด้วยนะคะ ให้ดูเนาะ หลังจากนั้นเมื่อดูลักษณะของเต้านมเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้เป็นวิธีการคลำ คลำทีละข้างนะคะ สมมุติเราจะตรวจข้างนี้ เราต้องยกมืออะไรคะ ยกมือซ้าย ถูกต้องไหม เราใช้มือขวาคลำ อ่ะ อ่ะน้องออยยกมือ <laughs> อ่ะ พอเรายกมือนะคะ เราใช้มือขวาคลำ วิธีการคลำใช้กี่นิ้วคะ ใช้สามนิ้วนะคะ ใช้สามนิ้วแล้วใช้ฝ่านิ้วเนี่ยค่ะ ค่อยๆกด อ่ะ วิธีแรก วิธีแรกเราจะทำเป็นก้นหอยนะคะ เราจะทำเป็นก้นหอยนะ แล้วเราเรากดลงไปนะคะ เรากดลงไปนิดนึง ระยะแรกเรากดตื้นๆก่อนนะคะ กดตื้นๆ แล้วก็พอกดลงไปแล้ว เราใช้วิธีการหมุนอย่างนี้สามรอบ เขินเขินมากค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะ หมุนอย่างนี้สามรอบ อ่ะ ขยับต่อไป นะคะเป็นก้นหอยวนไปนะคะ เป็นรอบๆอ่าเป็นรอบๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาตรวจนะคะ การคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยตนเองค่ะ มีสามวิธีใช่ไหมคะพี่ค่ะเดี๋ยวรอรอบแรกก่อนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วนเป็นก้นหอยบริเวณรอบนมใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
รอบเต้านมของเรานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งค่ะก็คือการ
ขึ้นลงค่ะ
ขึ้นลงใช่ไหมคะพี่ คือดาวกระจายถูกไหมคะพี่
ใช่ค่ะประมาณแปดแฉกตื้นตื้นเหมือนเราหั่นพิซซ่าเลยค่ะ
แปดแฉก อืมแบบนี้นะคะทุกคนคะเราสามารถตรวจเองได้ที่บ้านนะคะ
นะคะอ่าลองคำดูค่ะก่อนก่อนลองคำดูอ่าลองคำดู อ่า
วันนี้สนุกไหมคะคุณพี่
สนุกค่ะ
ได้ความรู้อะไรไปบ้าง
ได้ความรู้มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ได้วิธีไหมคะคุณพี่มี
ได้วิธีได้วิธีตรวจด้วยตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ได้ได้ความรู้อีกหลายอย่างค่ะ
อยากแนะนำอะไรอบตคลองสามไหมคะว่าอยากให้จัดโครงการแบบไหนอีกมาให้คุณพี่ได้ความรู้
อ๋อ ก็ถ้าจัดโครงการแบบนี้มีโครงการแบบนี้ดีๆก็อยากให้จัดบ่อยๆค่ะ
สอบถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างกิจกรรม
โหกิจกรรมยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะได้ความรู้
จ้ะได้ความรู้เยอะเลย
ค่ะแล้วมีท่าตรวจไหมวันนี้เขาสอนท่าตรวจด้วยใช่ไหมคะว่า
สอนท่าตรวจค่ะ
ค่ะสามารถปฏิบัติเองได้ที่บ้านใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ดีค่ะ โครงการนี้ดีทางด้านหนึ่งของสุขภาพ ถ้าแต่ถ้าท่านนายกอาจจะฝากโครงการอย่างอื่น ๆ ก็ยินดีนะคะค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหวังว่าทุกคนนะคะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะในโครงการกิจกรรมดีๆที่สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์ฮัดดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะครั้งหน้านะคะต้นน้ำจะพาไปดูกิจกรรมดีๆของอบตอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย